อ่ะสวัสดีครับพบกับรายการ VeryNoob the Gamer อีกแล้ว part สองจริงๆ
อืม
จริงๆเราถ่ายไปแล้วนะฮะ part สองแต่มันดันอัพคลิปไม่ได้ก็เลยเออมาอันใหม่แม่งเลยหงุดหงิด
เออแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเลย
แจ๊ะแจ๊ะเกี่ยวอะไรกับแจ๊ะแจ๊ะวะเออ
ไม่รู้เลย
ก็รู้ผลสอบแล้วน้ำตาจะไหล
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ฮะ โอ้ยลงมา
ลงไม่ได้เอ้า
บอกให้ ลง มา ไปเอา
อุ้ย
ไปไปโอเคเราจะไปไหนกันดี
เดี๋ยวทำไม work light มีเยอะแต่
เฮ้ยศิลปะ นี่ อลังการ
work light มีใส่เยอะเลย
อืม
generator มันไม่มี
โอเคเราเดี๋ยวเรายังไม่อันนี้เป็นฐานแรกนะฮะเดี๋ยวถ้ามี ภาคพิเศษเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูดีกว่าเฮ้ย โอเค ภาคพิเศษคือเราสร้างบ้านอะไรกันเสร็จแล้วไปเต่าไป
อืม อืมอืม นะครับรถถังได้ได้ขับแล้วเนี่ย
อือหือเออว่ะยิงแบบกระจายอ่ะ ไปเต่าไป อืมถ้าใครไปแล้วอย่าอย่าเดินไปฮะมันไม่มีที่สิ้นสุดเลยไอ้สะพานนั่นน่ะ
<laughs> เคยไปมาแล้ว
อ่า โอเคเราก็มาสอนหลักการง่ายๆหน่อย โอเค
แปะ
เราอย่าให้อาหารน้ำหรืออะไรก็ตามให้มันเต็มนะฮะยกเว้นเลือดนะให้เลือดเต็มกับ energy เต็มนะฮะ
ยังไม่ใช่ปล่อยให้เลื่อนรถนี่มันไม่ดีนะ
ครับแต่ถ้าเป็นอาหารอะไรเงี้ยเออดีปล่อยมันไปเลย ฮะ <laughs> เฮ้ยกูพูดผิดหรือเปล่าวะ
<laughs>
โอเค part นี้สอนดีกว่าไม่มีอะไรทำแล้ว
อืม
ก็
เพราะอะไร
เว้ยคันคอ
อะไร
ทำไมบรรยากาศมันดูเงียบเหงาอย่างนี้
ก็มันตอนกลางคืนอ่ะ
ไม่ได้ดิมันต้องแบบ จัดจ้านกันหน่อย
มันนี่เดี๋ยว ฮะ แปะ <laughs>
ไปให้เขารู้ว่าเรายังมีตัวตนอยู่ นี่ฮะเขาเห็นว่าเนี่ยเอ๊ะนั่นคือผู้โชคดีเฮ้ยคนคนคน สับคอแตกเฮ้ยโอ้โหตีทีงิดเลย โอเคไปเราอันนี้ <laughs> พอไป เอ้ยเนี่ยเนี่ย
โอ้เสียงดังไม่เอาละ
ใจเย็นใจเย็น
ไปก่อน
ฮือฮือเหรอ ที่บ้านเป็นนัก <laughs> เป็นนัก
นักคือ
เออเป็นนักร้องฮือเออไม่ใช่ละ เราดูดีกว่าเราก็ควรที่จะมาสำรวจภายในบ้านโอ้โห
ดูนะ
ลูกทรงลูกซองเก็บแม่ง
อุ้ย
เก็บค่าเช่าแผง
มอส
ฮะ
ขาเทพเจ้าอ่ะ
เออขาซูด ไอ้เหี้ยเล่นไปได้ คุณเคยไหมครับขาซูดอะ
เป็นเพื่อนเจาะยาง
เป็นกัน ผมนี่เป็นบ่อยมากเลยขาซุดเนี่ยเทพเจ้าลง
เทพเจ้าองค์ลง
ไอเฮียมุกฝืดว่ะเล่นอีก อืมสับคอแตก เกมนี้ระบายอารมณ์ได้อย่างหนึ่งเลยนะฮะ
นี่ไงรถเจอแล้ว
โอ้โห
ซ่อม
ซ่อมก่อนอ่ะถ้าสมมติมีคนมีไอเดียเราไม่รู้ว่าทำไงครับเอาจอกคารบครับ เรียบร้อยครับซ่อมเสร็จแล้ว
ไป
โอเค
แล้วก็ขับลงน้ำเล่น
เยี่ยม โอเคช็อกโกแลต แหมกำลังหิวหิวอยู่เลย กินแม่ง
เฮ้ยนี่มันร้านยานี่น่ะ
โอเคไป กดแท็บเพื่อดู skill ว่าโอ้โหมีสองร้อยแล้ว
ฟักอยู่
อืมเอาอันนี้แล้วกันโอเคจะให้วิ่งเร็วขึ้น
โอ้มอสแค่สองร้อย
อ่ากระเป๋าที่ผมใช้ก็เป็นอันนี้นะฮะสีดำก็ไม่
เราสองพันหรือเปล่า
โอ้โห เก็บให้เก็บให้ใครดูพี่ อุ้ย
ก็มันไม่มีอะไรจะให้อัพเนี่ย
เอาเต็มหมดแล้วเหรอ
ไม่แฮะ
แหมโปครับอย่าไปยุ่งกับมันมันโป
เออเอ้าอย่าอิจฉาสิ
โปไอโปเด็กเฮอ
เออแล้วเกมเศรษฐีอ่ะอะไรเจอได้
อะไรวะแม่งเอไอก็เกมเศรษฐี ให้ด่าดีมึงเล่นเถอะ
<laughs> นูมันนู นี่เนี่ยมีแสงสีเสียงแล้วล่ะนี่แปะอืม
แม่ง เยี่ยมเฮ้ยเรามาเต้นกัน Everything we shuffling
แปะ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 
ไอ้เหี้ยเล่นอะไรนะปัญญาอ่อน นะ
เอ๊ะต้องยองยองหน่อยดีโหซอมบี้รู้
เออเดี๋ยวซอมบี้รู้ซอมบี้รู้กด X นะย่อมเฮ้ยกด X ย่อม X
<laughs>
กด
ชั้นหน้ากว่าจะไปถึง
เนี่ยซอมบี้ยังไม่รู้ตัวซอมบี้ยังไม่รู้ตัวโอ้โห
<laughs>
สับแม่ง
ไม่จะไฟ
เอ้ยเก็บแคนก่อนนะสามารถไปทำเป็นแคนคิด
อยากอยากเจอแอค
เอ้ยขอโอ้โห
เนี่ย
ไม่เคยอะ
เนี่ยให้ละ
โอเคเรา จะไปตรงนี้
วายวายวาย
เฮ้ยอะไรอะมีค่ายด้วย เก่งเหรอ
อะไรบัคช็อตเนี่ย
อืมพ่อเป็นนักร้องเลยไงจ๊ะ
เนี่ยเอาคาแจ็คไหม
โอ้โหลูกซองเยอะจังจะไม่มีปืนลูกซองอะ
กระสุนเนาะ
เออ
เอามาค่ะมี
ไม่เป็นไรใจเย็น คาแจ็คอะไรวะ อ๋อไอที่
ก็ที่ยกรถไง
ไอที่เด้งรถ
ใช่แล้วเพื่อน
ใช่แล้วอุ้ยหูโอ้โหพี่แกเขาเล่นอีแอบหรือไง
เขาไปทำอะไรกันในนั้นอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นน้อง พี่ยังไม่มีอารมณ์เออมีคนเล่นเซโลไอวี
พ่อครัว
เฮ้ยเฮียอือหือ
อุ้ยอื้อหือตกใจ
นี่อ่ะนะเว้ยมีแฟนแล้ว โอ้โหเจอเยี่ยม
คาตานะเอาไหมไม่เอาหรอก
เอ้ยเอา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 กำลัง
อีขาหัก
ทำไมทำเสียงงั้นนะ
โอ้ยยิงปืนทำไม ไม่แบ่งกันเลย
อ๋อปืนนี้โอเค ใช้ได้ โอ้โห
ยิงเล่นมันดี
อุ้ยไม่อกี้เผื่อใช้
อุ้ยดังไปเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่อกี้เผื่อใช้สไนโทษที
โอเคโอ้ยเช้าแล้ว
เฮ้ย เจอ pickaxe ว่ะ
เสียงนก นกร้องไงนะมอส
จิบจิบ ถ้าสมมุติคุณมีแม่ที่ชื่อว่าจิ๊บคุณอย่าล้อเขาเชียวนะฮะ มันจะทำให้
รอไปเลยเมื่อกี้
<laughs> จิ๊บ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  ไอ้เต๋าอยู่ไหนเพื่อนเลิฟ
อยู่ข้างบนน่ะเออนี่เอาคาตาน่ามาให้
อ่ะเอามาให้
ได้กับสไน
โอ้โหชาตินัดหนึ่งอะ
เอ้ยไปขุดหินทำแคมป์ไฟได้แล้ว
ชาติ ไป โอเคเอฟเฟกต์ถือว่าสวยนะถ้าปรับว่าสวยถ้าปรับห่วยก็
ความหวยก็เหมือนเราเนี่ยแหละแม่ง
เออ
ยังแหลกเลยนะเนี่ย
อืมมาริโอกลับไปเล่นมาริโอเหรอพี่
แน่
ไปเต๋า
เดี๋ยวนะมันต้องมีไม้ด้วยอะ
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเราไปไหนกันดีวะ
สติ๊กอะ
ไปนี่กันดีกว่าเมืองกล้วยอะ
เหมือนกล้วยก็เนี่ย
นี่ไม่ใช่เมืองกล้วย
ใช่
เฮ้ยโหเจอเนี่ย
เอ้ยขาหักกระโดดไม่ได้
เจอเมดคิดว่ะ
เก็บดีครับตีจะตาย
เยี่ยมกินก่อน โอ้ยเกิด
โอ้เพิ่มห้าสิบเลยนะเว้ย
เกิดแล้วเกิดอีกเซ็ง
เอ้ยกระโดดไม่ได้อยู่ข้างบนเนี่ย
ขอให้คุณโชคดีบ๊ายบาย
ขาหัก
เดี๋ยวไปหารถแรงๆก่อน
เนี่ยมีอะไรนะมีแมปอยู่เนี่ย
มีเดี๋ยววะแมป
ตอนนี้เราอยู่เมืองเอ่อ อะไรวะ
เมืองอะไรวะ <laughs> เมืองเมืองอะไรวะใครเขาจะไปรู้กับมึงอะ
เอ่อ เอ่อ
เอ็ม
เมืองกล้วยแหละเออ
เอ้า มึง <laughs> เมาวะเนี่ย กินถั่วยัง
อา
ฮะไอ้ชายกินถั่วยัง
อา อาเบอร์ทอนอาเบอร์ทอน
ไอ้สมชายฮะไอ้ทองไอ้เพน
อืมนั่นมันชื่อแม่เนี่ย
เออชื่อแม่ <laughs> ไอ้เพนอืมหัวแตกเลยเพน
เออ มาเลยสุรชัย เอ้ยสติ๊กแล้วนี่
อืมสับคอแตก
หมอจ้าอยากได้แผนที่ไหมจ้า
ไป ทำอะไรจ๊ะ
ไปดูว่าชื่อเมืองไง
ต่อมาเดี๋ยวมามาตรงปากซอยให้ไม่ใช่มาตรงหน้าเมือง
ปากซอย โอเคเดี๋ยวไปหาแล้วกับข้าวมาแล้วเนี่ย
โอเคอ๋อนี่เราอยู่เมืองกล้วยนะ
ก็บอกว่า ไม่รู้เรื่องเลย
โอเคดรอปไปนี่ไปมันหนัก โอเค
โหคราวนี้เร็วมากเลยอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมานี่มานี่เนี่ยอยู่ตรงปากซอยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ปากนี้อีกปากหนึ่ง
ดอก
เร็ว
นี่คันนี้เร็วมากนะ
เท่าไหร่วะ
ต้องระวังต้องระวังให้ดีนะเร็วมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นพี่เติมน้ำมันให้ นี่เติมเติมหน้ากระบะโคตรเฟี้ยวอะ
ดูเร็วมาก
ไป เปิด เฮ้ยมันกินน้ำมันไหมนะ โอเควันนี้น้องมอสจะมาช็อปชิมชัวร์กันนะฮะ
จนกวาง
กวางกวางแล้วชนมันชนมันชนมันแล้วก็เกิดเป็น ตู้ม กวางอยู่
ไปเอาซะ
กวางอยู่ไหนวะ
อุ้ยหากวางไม่เจอนูบ
อ๋อเจอละ โอเคไป
อ้าว
เก็บอย่างไวอะ
เฮ้ย กระบอกสีดำกับกระบอกสีเขียวเนี่ยอะไรดีกว่า
เดี๋ยวดูสิ นี่เต็มแล้วครับ Survival ของเรา
สีเขียวกับสีดำอะไรดีกว่านะ
สีเขียวดิ โอ้ยเจ็บคอ
สีดำ สีดำมันมีช่องเยอะกว่าไม่ใช่เหรอ
เออสีเขียวเยอะกว่า สี
จริงอะ
เออ สีเขียวมันเป็นพวกรักธรรมชาติเด็กกาก
สีดำอะ
สีดำเหรอพวกรักความมืด
อ้าวลง
เอาเอาเนื้อก่อนดี โอ้โหตัวนี้ได้เนื้อเยอะตัวนี้ได้เนื้อเยอะ เฮ้ยเฮ้ยกลัว
เร็ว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 
เอา ไป โอเค ช่างมันฮะอันนี้มันเป็นไล่ฟันเลยไม่ต้องไปสนใจมันมากเพราะว่าของมันจะ drop ได้น้อยมาก แต่ถ้าคน
แต่มันมันก็ดรอปรอส
อ่าแต่ถ้าคนมีพรีเมียมโกก็น่าจะ drop ง่ายหน่อย ใช่ไหม
ไม่รู้
โอเค
นี่หาเมืองนี้ก่อน
แล้วก็หาสนับสนุน ดี แอล ซี เขานะ เขาก็สารเล่นให้เราฟรีแล้วที่ใต้
อืม มันฟรีเรียน
ที่ใต้คลิป <laughs> ไม่ใช่ ที่ใน
เฮ้ย
Steam search ไปเลย Unturned เล่นเขียนแค่ ยู เอ็น นะฮะก็น่าจะเจอ
ฟรีทูเพย์เออดี
ฮะ
แอล ซี มันมันให้ซื้อมันไม่เขียนที่ฟรีทูเพย์
ฮะทำไมวะ
อืมไม่รู้
โอเคเจอกับดักอีกละ
แบบดังอีกแล้วเหรอ
อืม ไปหนีบไข่ บ้านมึงไข่หัวเรอนะฮะตลกบ่อยใช่ไหม
เฮ้ยลองด้วย นี่นั่งหลังกระบะ
ซิ่งแล้ว โอ้ยมันเปลืองกระสุน
โอ้ยมีเยอะอย่าห่วงเลยน้อง
ได้ข่าวว่ากูโตกว่า เอ้ยเอ๊ะไปเมืองนี้กันเมืองนี้ซอมบี้เยอะ
ไปเลย โอ้ยมันคงจะหลบทางให้นะบีบไปนะ
เฮ้ยค่ะอุ้ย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  ขอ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 
อุ้ยเยอะ
ขอขอคนเดียวเลย เฮ้ยกู
อ๋อแบ่งเวลแบ่งเวลให้อ่ะ ได้ซอมบี้มาให้อีกฮะ อืม อืม
เฮ้ยปืนอะไรวะทำไมกลจัง
ลูกสอง อ้าวเจอ X แล้วอพอลโล
เออ ขวานนะอย่าไปสนใจมันมากมันก็
นี่
มีหน้าที่ตัด เราตอนเดี๋ยวตอนเขาลงไปต้องปั๊มน้ำมันหน่อยดิ
ไปดิเอาแล้วคนใหม่ดีกว่าไหมเนี่ย
โอ้ย โมนี่หมาชัดๆนี่หว่า อีโมนี่แม่แกตายแล้วโมนี่ มันจะดีใจไหมวะถ้าพูดอย่างนั้นอะ โอ๊ยขอโทษครับ
ก็โดนใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี
คันนี้ดีกว่ามา
่ อืมสับหัวแตก
คันนี้น่าจ้างได้เยอะนะคันนี้
เอิมแต่ควันมันขึ้นแล้วนะ
ไม่ใช่
โอเค Survival ก็เต็มแล้วไม่ไม่ต้องห่วงอะไรละ ใครมันลองวะ
ซอมบี้มันมาอะไรเยอะแยะวะ
อืมเสียมารยาท โอเคเก็บ
เจ้าขาตานาอีกแล้วนึกว่าลวกไรอืม
บันได ทิ้งอะไรดีวะของเยอะเลยเนี่ย ทิ้งแคนไปแล้วกันอันนี้อะไร
โอ้โหเยอะขนาดนั้นยังเต็มอีกแล้วนะ
เฮ้ยโหเจอเจอที่เก็บไว้ เอาอะไรดี
มีคันนี้ด้วย
อืมมีเจ็ดคูณเจ็ด อืมทิ้งนี้ไปแล้วกันอืม ถ้าไหนมันไม่จำเป็นทิ้งเลยฮะอย่าเก็บ เก็บไปก็ขายของเก่าไม่ได้เขาไม่รับซื้อ อืมอิ่มละกู
หมอใช้คันนี้ได้ปะ
เอ้ยคันนี้ช้า เอาคันเอาเอาเอาคันสีแดงอันนี้
ไหนลองดูหน่อยวิ่งกี่กิโล
เอาสีแดงนี้กว่า
มันก็สีแดง
ไม่เอา น้ำมันรถดับเพลิง
<laughs>
มันไม่สะใจเว้ย
ยี่สิบสองกิโลเมตรอืม
อืมชาติหนึ่งอะถึงอะ นี่มันรถเจ้าคุณปู่นี่หว่า
อะไรวะ เอ้ยหนอ
โอเคเราเติมน้ำมันฮะกดคลิกตรงนี้นะฮะแล้วก็กดคลิกตรงนี้อีกที
เอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้แล้วไฟไหม้
โอ้ โอเค
ลงน้ำแล้วลงน้ำลงน้ำแล้ว
ซ่อมแป๊บ โอเค กูได้ยินเสียงซอมบี้แฮ่แฮ่อ๋อนี่ไง เจาะแม่งเจาะแม่ง <coughs> โอ้ยคอไปแล้ววะเนี่ย ท่าทางจะเบะ
คอเป็นคอ
กะคาคุ
<laughs>
คูขวด
คูขวด
ขวด ไม่ได้ไม่ได้รายการนี้ห้ามมีคำหยาบคายใด
เหี้ย
ๆฮะ เกไปเต๋า
นี่อือหือ
โอเคเต็มไปสักนิด โอ้คันนี้แหละเร็ว อือหือ เอาเข้าไปอ่ะติดเลยทีนี้ โอเคไปเต๋า
โอเค ลงแม่งเลย นี่อยากเจอเปล่า รถบินได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ย
อ้าวเฮ้ย
บินสูงเกิน
เฮ้ยมนไม่มีแรงโน้มถ่วงอะไรเหรอเนี่ยฮะ
เฮียัโคตร ต่อไป
รถอะไรวะเนี่ย
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน ข้ออินดี้นะฮะเกมนี้จะมีความอินดี้อย่างหนึ่งคือเราสามารถซ่อมได้ในรถครับ
<laughs> เติมน้ำมันในรถยังได้โอ้โห ปรบมือให้เขาเลย
ตบมือเพื่อตบมือเรื่องความสมจริงนะฮะ
จริงๆมากเติมน้ำมันในรถเนี่ย
เฮ้ยแต่เราอย่าไปติเขาเพราะว่าสร้างเกมมามันก็ยาก
ในในรูนะขอรู้นะ
โอเค เอ่อท่านจะได้รับชมความ สามารถดูได้แบบยืดยาวแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันคล่อมกันอยู่นะโอ้ตกใจ
นี่บ้านเราไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง
หาของ
โอ้รอแป๊บนึงดีใจเย็น ก็เราเพิ่งบอกอยู่ว่าตอนพิเศษเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะสร้างบ้าน
ไม่จะไฟ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
นี่เดี๋ยวกูบู๊แม่งเลย เอาเหรอ อืมรู้เปล่าพ่อเป็นอุ้ยโอ้โห
<laughs> อุ้ย
กวาดเรียบ
รู้แล้วจะหนาวพ่อเป็นใครรู้เปล่า
เออเป็นใครเป็นคนเลยนะเว้ย
คนขายน้ำแข็งหนาวเลย
<laughs> คนขาวน้ำแข็ง เฮ้ยอะไรอ่ะเจอของใหม่อีกละ โอ้มาใหม่อะไรก็ของใหม่หมดเลย โอเค
อืม
เจออะไรวะ เอาเฮียระเบิด
แกเน็ตเหรอ
เอา
บทควัน
โหมองมองไม่เห็นเลยอะ โอ้ยฉันอยู่ในระเบิดแควน
เอ้ยนี่บอกนี่อ่านว่าอะไร
What the
เนี่ยอ่านว่ากระเป๋าอะไรรู้เปล่า
กูมองไม่เห็นควันมันเป็นแปดบิต
อันนี้ตรงนี้
ไปหนึ่งไปหนึ่ง ควันแปดบิตก็สามารถทำให้คุณมองได้
มาอ่านว่ากระเป๋าอะไรรู้เปล่า
ไปหนึ่งนะโค ยนแพ็คเหรอ
โคโยตี้แพ็ค
ไอ้เฮียโมดี้ไม่เอาไม่เอาไป ไม่ชอบหมา ช่วงนี้
มาเออโมดี้อ่ะมาเลยทำให้เป็นน้ำธรรมดาให้ดู
น้ำ
เอามามาเอาโมดี้มา
น้ำ น้ำเลยจ้า
เอามาดิ
เอาก็ drop ไปแล้วอะไม่เห็นเหรอน้อง
นี่ดูนะโมดี้มิวทำให้มิวธรรมดาเดี๋ยวของเต็มชิปให้ ตบ sleeping bag ไว้
โอเค โห
มีมอสดูนะ
เต๋าไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่แม่งละตอนพิเศษขี้เกียจละ
อ่ะเอานี่ไป
เอาได้นมเฉยเลย โอเค เออปวดท้องไปเตาอ่ะก็คือเรามาเล่นกันนิดหน่อยอ่ะมาดูบ้านกันดีกว่าไป
อืม อันนี้หลังไมค์หลังไมค์
เออหลังไม้ไม่หลังไม้แล้วเนี่ยหน้าไม้เลยเนี่ย โอเค <laughs> รถยังอยู่
ขับติดเดี๋ยวต้องแก้ไข
ไปไปแล้วก็จะไปดูนี่หน่อยนะบ้านเราก็วาง cover วางกับดักอะไรเต็มเลย
วางโคเวอร์
โอเค วางกับดักอีก
ตรงนี้เลยมึงลืมสร้างประตูเลยโอ้
โอเค
อันนี้ก็มีไหมคะ
เรื่องนั้นแล้วเนื้อไก่ทำไงนะ
เออนั่นเนื้อไก่ก็เผาเลย
โอเค
ทำไม่เป็นเนาะ
เผาละรอแป๊บ
นี่มีไอ้นี่อยู่ทำอะไรได้
โอเค ได้เนื้อมากี่ชิ้นวะโอ้โหสิบเอ็ดชิ้น
อืม
กินจนอิ่มละกูฮ่าฮ่าฮ่า โอเคโอ้โห กำมังเหรอ ข้องใจเหรอน้อง แซน เจอเอ้ยเจอเจอ sand pack ว่ะ อือหือ
ไหน ตันแบ็กอืม
โอ้ยโคตรยายายา เต่าเมื่อกี้เต่ากระตุกอะ
พอเหอะ
ไม่กา เต่าเต่าเต่าเอานี่มาก่อน
อะไร
เอา work light อะมาตั้งไว้แถวนี้เลย
ไหน
เอาให้มันรู้เลยว่าโลกของเราเป็นยังไง
ตรงไหนล่ะ
นี่ไงตั้งแม่งเนี้ยแหละ เดี๋ยวเราต้องหาไอ้นี่ก่อน
เตอร์ เพื่ออะไร
ก็เดี๋ยววางไว้รอบบ้านแม่งเลย
วางไว้ก่อน
<laughs> เปิดทีนี่สว่างเลยอะ
สว่าง มันชื่ออะไรคะนะ
แม่เกมแม่เกม อ่ารายการนี้ไม่
จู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 
รายการนี้ไม่เหมาะสมนะฮะปิดไปเลย <laughs> ไม่ใช่
เออคนทอะไรเอฟซีอ่ะ
ไม
ปิดไปเล่ย
ดูเถอะ
เออ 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 บอก
เอิ่มเต๋า
ฮะ
เมื่อกี้มึงโคตรเสียงโคตรกระตุกอะ
อ้าวหลุด
ไม่ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเขาตัดไปตอนที่เราเจอกันดีกว่า อ่ะครับต้องกลับมาอีกแล้วนะอันนี้เรากำลังจะไปเมืองเดิมที่ผมบอกว่ามีของอะไรก็ทิ้งมันก่อนผมดันไปทิ้งกระสุนปืนนี้ฮะไปนึงอ่ะปืนนี้ครับนี่โอ้โห
ใช้บัคช็อต
ครับสุดยอดมันเป็นปืนที่แบบมหากาพย์ของโลก โอเค ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เร็ว น้องเร็วหน่อยดี น้องครับ
อย่ารีบสิครับพี่ครับ
เร็วหน่อยเร็วหน่อยดี
ดูรถด้วยดูรถด้วย
กูหงุดหงิดแล้วนะเนี่ยวัยรุ่นมันใจร้อนฮะ เอาแล
วิ่งไปเอง้ไป
ว อ้าวพูดอย่างนี้
เอามาละ
จับตุ๋ยดีไหมเนี่ย
<laughs>
ชนแม่งชนเลยชนเลยงุนงิด <laughs> โอเค
ก็เราต้องขับลงน้ำด้วย
โอเค โอ้โหยังยังลองไม่เลิกเลยไอ้รถนี้
ก็ไม่ได้ปิดอะ ปิดเถอะไม่รำคาญ
ปิดปิดไงอะ
โอ้ยกด control
กด control โอ้แม่เจ้าเพิ่งรู้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยังอยู่ไหมไทยโอ้โหยังอยู่ครับ ในที่สุด ใน ที่สุดเอ้า อย่าบอกแล้วว่า
ไหนจ๊ะ
เอ้ามันโอ้โหมันไม่ใช่กระสุนควายนี่อ้า
โนบอีกแล้วอุ้ยอุ้ย นี่แล้วแบ่งกระสุนให้มันมีอยู่สี่อันไป
โอ้โหช่วยกูได้เยอะเลย
ไม่ใช่เหมือนดันป่าวะน่ะ
ไม่เหมือนคนละอันกัน
งั้นเอามา
ไม่
อือฮึ
โอเคเจอเทปเจอแฉลง ฮ่าก็ part นี้น่าจะได้แบบไร้สาระนะฮะ
อืม
ไร้สาระ กระสุนนี้แม่งหายากว่ะเนี่ยงงงมานานแล้วไอ้เขาว่าไอ้เขาอันเนี้ยอันเนี้ยแม่งทำอะไรได้เนี่ย ตอบไม่ได้หน่อยดิ
ไหนอะ
ไอ้เนี่ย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 ดูดูเนี่ยเดี๋ยวค่า drop แล้วเนี่ยไอ้เนี่ยมันทำอะไรได้เนี่ย เนี่ย
ไหนเจ๊ ทำครับกระสุนได้
จริงเหรอทำไงอ่ะ
ใช่ เออไม่มีอุปกรณ์
อ้าวกำเบย
อืม
โอเค ก็น่าจะได้ไร้สาระเย่ ชาติไทยเจริญตื้อดึงตึง
<laughs>
โอเคก็ไม่ได้เจริญอะไรมากหรอกเฮ้ยโอ้โหเจอโคล่ากินได้กินดี อึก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 โอ้โหโมนี่
อืม อีกกี่นาทีเลิก
อีกกี่นาทีอะไม่อยู่สิถ่ายไปเรื่อยๆละ แต่มันก็น่าจะปาไปสักครึ่งครึ่งชั่วโมงได้แล้วใกล้ใกล้ถึงมากกว่า
อืมนี่มันทะลักนี่หว่า
โอ้โห เอาไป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  ตอนนี้มีแบบมีลูกกระสุนเยอะมากแต่ไม่มีปืนนั้นเลยแต่ก่อนนี่แบบหาง่ายมากๆพออัปเดตปั๊บอืม รู้เลยว่าการหามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆผมสัมผัสได้จริง
อืม
ๆผมน้องมอสสัมผัสได้ว่าการกว่าจะได้ปืนสัก แท่งเฮ้ยไม่ใช่สักปืนหนึ่งมัน
สักแทง
มันได้ยากมากครับ และผมอยากจะบอกว่า อย่าละนายก็คิกกินฮิกาโมยไอ้เหี้ยเกใส่
เอ๊ะแป๊บนึงนะ
โอเค ไม่มีอะไรที่สำคัญโหย มันหายากหาเย็นอะไรเช่นนี้ อืม ถ้ามันหายากเยี่ยงนี้แล้วข้าจะไม่เล่นมันละ โอเคช่างแม่ง
อืม
ไปเตา
โอเคไปละ
ไปไปเมือง เมืองต่อไปไปไหนดีสนามบินสนามบิน ไปสนามบินสนามบิน
อืม
เดี๋ยวพาไป
เฮ้ยเดี๋ยวเลิกละ
อ้าวเหรอ โอ้ เซ็งอ่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรก็ อาจจะอัพคลิปนะฮะ โอเค
อืม
part ต่อไปแล้วน่าจะต่อกับเกมสักเกมมันอย่างบนโลกนี่แหละที่เขาผลิตมาให้เล่นกัน
อืมใช่
โอเคสำหรับ part นี้
เจอเกมกัน
ไม่เฮ้ย สำหรับ part นี้จบแล้วนะครับ อ่ะต่อขอบคุณเขาดิ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ bye